สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าใจง่าย ๆ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาดูอีกมุมหนึ่งของเรื่องที่หลายคนพูดกันมานานมากว่า เลี้ยงแมวแล้วโชคดีขึ้นจริงไหม ไม่ว่าจะเป็นชีวิตไม่ค่อยตกหนักเหมือนเมื่อก่อน เก็บแมวจรมาเลี้ยงแล้วถูกหวยหลายครั้ง หรือช่วงที่เหมือนคนดีๆ เข้ามาช่วยทันเวลาตลอด จนกลายเป็นเรื่องเล่าที่แชร์กันในเกือบทุกแพลตฟอร์มว่ามีแมวแล้วดวงดีขึ้นแบบจับต้องได้ แต่คำถามสำคัญคือ มันคือเรื่องจริงที่เกิดจากอะไรบางอย่างในชีวิตเราจริง ๆ หรือเป็นเพราะมนุษย์เราชอบสร้างความหมายให้สิ่งที่รัก เพื่อทำให้ชีวิตมันพออุ่นขึ้น เพราะถ้าพูดตามความจริง เราไม่อาจบอกได้แค่ความรู้สึก ว่ามีแมวแล้วชีวิตดีเพราะแมว หรือดีเพราะใจเราอยากจะเชื่อแบบนั้น ผมเลยอยากชวนทุกคนไปทีละชั้น ว่าอะไรคือสิ่งที่เปลี่ยนขึ้นจริงในชีวิตคนเลี้ยงแมว และอะไรคือส่วนที่เราสร้างขึ้นในหัวเองแบบไม่รู้ตัว ทั้งในระดับพฤติกรรม จังหวะชีวิต ความคิดที่เปลี่ยนแบบไม่ตั้งใจ ไปจนถึงมุมของพุทธ ที่ตีความเรื่องโชคไม่เหมือนที่คนทั่วไปเข้าใจไม่แต่นิดเดียวเลย วันนี้เราจะคุยกันแบบตรงไปตรงมาว่า โชคในชีวิตคนเรามันมาจากอะไรแน่ มันเกี่ยวกับแมวจริงไหม หรือเป็นเราเองที่เปลี่ยนโดยไม่รู้ตัว หรือมันคือทั้งสองอย่างที่ซ้อนทับกันอยู่แบบพอดีเกินกว่าจะมองข้าม เราจะเปิดให้เห็นเลยว่า มีแมวแล้วโชคดีในแบบที่อธิบายได้จริง ๆ มีแมวแล้วโชคดีในแบบที่เป็นภาพจำของใจเรา และมีแมวแล้วโชคดีในแบบที่พุทธไม่เรียกว่าโชคด้วยซ้ำแต่เป็นผลลัพธ์ของเหตุที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งบางครั้งเราไม่เคยรู้เลยว่ามันทำงานยังไง เพราะฉะนั้นถ้าคุณเคยสงสัยว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นของจริง หรือเป็นแค่ความเชื่อที่ทำให้เราอยู่ได้ง่ายขึ้น วันนี้คุณจะได้คำตอบครบทุกชั้น ทั้งมุมมนุษย์ มุมจิตใจ มุมพฤติกรรม มุมชีวิตประจำวัน และมุมพุทธแบบที่ไม่ซ้ำกับสิ่งที่คุณเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลย พร้อมแล้วไปเริ่มกันครับ
ความจริงแรก แมวไม่ได้ให้โชค แต่แมวเปลี่ยนจังหวะชีวิตของเรา เวลาพูดคำว่า โชคดีขึ้น คนส่วนใหญ่จะนึกถึงของที่เกิดขึ้นภายนอก เช่น มีคนเข้ามาช่วย ถูกหวย ได้งาน เงินเข้ามาเร็วพอดี แต่ถ้าเรามองดีๆอีกชั้น จะเห็นว่าก่อนที่โชคจะเข้ามา มันมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก่อนเสมอ คือ จังหวะชีวิตที่ถูกต้องพอดี และนี่แหละคือสิ่งที่แมวเข้าไปแตะโดยที่ตัวมันเองไม่เคยตั้งใจด้วยซ้ำ แมวไม่ใช่เครื่องราง ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่แมวเป็นสิ่งมีชีวิตไม่กี่แบบในโลก ที่แทรกแซงพฤติกรรมของมนุษย์ได้ โดยที่เราไม่ต่อต้านมัน เราไม่ได้ยอมให้เพื่อนเดินมาทับคีย์บอร์ด เราไม่ปล่อยให้คนอื่นมานั่งบนเอกสารที่กำลังอ่าน แต่พอเป็นแมว เราหยุดทันทีเหมือนระบบถูกรีเซ็ตโดยอัตโนมัติ ลองนึกถึงช่วงที่กำลังคิดฟุ้งจนน้ำเสียงเริ่มแข็งขึ้น หรือกำลังจะส่งข้อความที่รู้ลึกๆว่าเสี่ยงพังมากกว่า work จังหวะนั้นแมวมักจะเดินมาเหยียบคีย์บอร์ดเฉยๆ พอถูกขัด สมองถูกดึงออกจากทางพังทันที เหมือนมีใครมาปิดสวิตช์คิดซ้ำซ้อนให้โดยไม่ต้องใช้คำพูด มันไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นจังหวะที่ถูกขัดอย่างสมบูรณ์แบบ เวลาที่เราโกรธกำลังจะระเบิดใส่คนใกล้ตัว เสียงร้องเบาๆจากแมวหนึ่งที มันทำให้ความตั้งใจจะฟาดใครสักคนสะดุดลงแบบที่ถ้าเป็นคนคั่น เราอาจจะยิ่งหงุดหงิดกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่แมวทำให้การหยุดนั้นไม่รู้สึกว่าถูกขัดใจ มันเหมือนมีใครมาวางเบรกให้นิ่มๆ แล้วความรุนแรงทางอารมณ์ก็ถูกหักมุมไปแบบเรียบง่าย จนเราแทบไม่สังเกต หรือวันที่เราเผลอจมอยู่กับเรื่องเก่าๆ ทั้งที่รู้ตัวว่ากำลังลากมันเข้ามาในปัจจุบันโดยไม่จำเป็น แมวกระโดดลงพื้นหนึ่งครั้ง เสียงดังพอให้ความคิดหลุดออกจากหลุมที่เรากำลังขุดเพิ่มเอง เสียงนั้นไม่ได้ปลอบ แต่มันตัด และการถูกตัดตรงนั้นคือสิ่งที่มนุษย์ทำให้ตัวเองไม่ได้ง่าย ๆ เพราะเรามักจะปล่อยให้ความคิดมันวิ่งไปจนเกินขอบเขตที่ควรไปไกล ทุกครั้งที่แมวทำแบบนี้ ไม่ว่าจะเดินทับ โผล่มาเกาะขา หรือแค่หันมามอง มันทำให้ตอนนี้ถูกเด่นขึ้นมาแบบอัตโนมัติ และการกลับมาอยู่ตรงนี้ คือกลไกสำคัญที่สุด ที่ทำให้ชีวิตมนุษย์พลาดน้อยลงอย่างมหาศาล พลาดน้อยลง เท่ากับตัดสินใจดีขึ้น ตัดสินใจดีขึ้น เท่ากับโอกาสไม่ตกหล่น โอกาสไม่ตกหล่น เท่ากับดูเหมือนโชคดีขึ้น มันไม่ได้มีอะไรลึกลับเลย เป็นแค่จังหวะที่ถูกดึงกลับมาเร็วกว่าปกติ และทุกครั้งที่ดึงกลับมา เราหลุดจากการคิดเกิน การคิดพัง การคิดแรง หรือการคิดซ้ำที่กำลังจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ และนี่คือเหตุผลที่หลายคนรู้สึกว่า ตั้งแต่มีแมว ชีวิตไม่ค่อยพังแรงแบบเมื่อก่อน เพราะก่อนหน้านี้ เวลาที่อารมณ์จะพาไปผิดทาง เราไม่มีอะไรคั่น ไม่มีอะไรหยุด ไม่มีอะไรดูดออกจากหัว แต่แมวคือสิ่งมีชีวิตที่กล้าขัด แต่ขัดในแบบที่เราไม่โกรธมันเลยแม้แต่นิดเดียว การขัดนั้นแหละ คือต้นทางของโชคในความหมายที่ไม่ต้องอาศัยความเชื่อ มันคือโชคที่เกิดจากการไม่ทำลายตัวเองจนเกินเหตุ เป็นโชคที่เกิดเพราะเราได้โอกาสแก้ไขก่อนมันจะสาย และเป็นโชคที่เกิดเพราะชีวิตถูกดึงกลับมาตรงเวลาพอดีอย่างน่าแปลกใจ โชคไม่ได้มาจากแมว แต่จังหวะที่เปลี่ยนเพราะแมวทำให้โชคเข้ามาหาเราได้ง่ายมากกว่าที่เคยเป็น ใช่ครับ ขนาดนี้เลย
ความจริงที่ สอง คนที่เลือกช่วยแมว เป็นคนที่โชคเข้าถึงง่ายเป็นทุนเดิม เวลาพูดเรื่องโชค เรามักไปโฟกัสที่เหตุการณ์ ถูกหวย ได้งาน ได้ความช่วยเหลือทันเวลา แต่เรามักลืมดูว่า ใครคือคนที่โชคเข้าหาง่ายกว่าคนอื่น และนี่คือจุดที่หลายคนไม่เคยสังเกตเลยว่า คนที่ตัดสินใจรับแมวมาเลี้ยง โดยเฉพาะแมวที่อ่อนแอกว่าเรา ไม่ว่าจะเป็นแมวจร แมวเจ็บ หรือแมวที่ไม่มีใครเอา จริงๆ แล้วเป็นกลุ่มคนที่มีคุณสมบัติที่ทำให้โชคเข้ามาหาไม่ง่ายกว่าคนทั่วไปตั้งแต่แรก โดยไม่ต้องพึ่งพลังเหนือธรรมชาติแม้แต่เสี้ยวเดียว การตัดสินใจช่วยสิ่งมีชีวิตที่ช่วยตัวเองไม่ได้ บอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเจ้าของ มากกว่าที่เขารู้ตัว การช่วยแบบนี้ไม่ใช่การหยิบของตกพื้นให้ใคร แต่เป็นการรับภาระระยะยาวที่ต้องใช้เวลา ความอดทน และความสม่ำเสมอ คนที่เลือกแบบนี้คือคนที่มองเห็นรายละเอียดของชีวิต เห็นความเล็กน้อยที่คนอื่นมองผ่านไปเฉยๆ สิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นปัญหา เขากลับมองว่าเป็นพื้นที่ที่เขาสามารถเติมอะไรให้ได้ คนประเภทนี้มีตาที่แหลมสำหรับสัญญาณเล็กๆ และความสามารถในการอ่านสถานการณ์แบบไม่รีบร้อน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ตอนเกิดเหตุสำคัญ เขาจะตัดสินใจถูกเสมอ นิสัยแบบนี้เองที่ทำให้พลาดยาก และคนที่พลาดยากก็ถูกมองว่าดวงดี โดยที่คนรอบข้างไม่รู้เลยว่า มันไม่ใช่ดวง แต่มาจากโครงสร้างนิสัยล้วนๆ อีกอย่างที่คนลืมคือ คนที่ช่วยแมวมักเป็นคนที่ใจไม่แข็งกร้าวจนคนเข้าถึงยาก แต่ก็ไม่อ่อนไหวจนปลิวตามอารมณ์ของตัวเอง พวกเขามีเส้นกลางที่แปลกมาก อ่อนโยนพอจะเห็นความลำบากของสัตว์ตัวหนึ่ง แต่ก็มีเหตุผลพอจะจัดการให้มันมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ คนแบบนี้เวลามีปัญหา เขาจะไม่สร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น เขาจะไม่ชนใครแบบใช้อารมณ์นำ เขาจะไม่พูดอะไรแรงจนทำให้คนอีกฝ่ายปิดใจใส่เขาโดยไม่รู้ตัว และเพราะเขาไม่สร้างแรงกระแทกให้โลก โลกเลยไม่ค่อยกระแทกเขากลับแรง นี่คือจุดที่ความช่วยเหลือเข้ามาได้ง่ายมาก คนประเภทนี้ไม่ทำให้ใครรู้สึกว่าต้องระวัง ไม่ทำให้ใครรู้สึกว่าถูกตัดสิน ไม่ทำให้ใครมองว่าเป็นตัวปัญหา เวลาเขาตกหลุมใด ๆ คนรอบตัวจึงยินดีจะช่วย เพราะเขาเป็นคนแบบที่ใครๆก็อยากให้ผ่านเรื่องแย่ๆไปได้ คนที่โลกอยากพยุง คือคนที่ไม่เคยทำให้โลกหนักใจเกินเหตุ นอกจากนี้ คนที่ช่วยแมวมีนิสัยรับผิดชอบสูง โดยเฉพาะความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตอบแทนเราไม่ได้ทันที คนแบบนี้เวลาเข้าสังคม จะถูกมองว่าเป็นคนเชื่อถือได้โดยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์ที่ต้องการความมั่นคง เพราะเขาแสดงให้เห็นชัดว่า พร้อมดูแลชีวิตอีกชีวิตหนึ่งได้ ต่อให้เป็นชีวิตเล็ก ๆ ก็ตาม เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือ คนที่เคยเห็นความรับผิดชอบนั้นจะลังเลน้อยมากในการยื่นมือให้ และที่สำคัญที่สุด คนที่ช่วยแมวคือคนที่ไม่ใช้ชีวิตแบบขวานผ่าซาก พวกเขามีพื้นที่ข้างในที่อ่อนโยนพอให้ความอบอุ่นใครสักคน หรือสักตัว เข้าไปนั่งอยู่ได้โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไร
พื้นที่ภายในใจแบบนี้เองที่ดึงดูดความช่วยเหลือเข้ามาอย่างง่ายดาย เพราะมนุษย์ตอบสนองต่อคนที่ไม่ทำให้รู้สึกต้องป้องกันตัวเสมอ คนแบบนี้ทำให้คนรู้สึกว่าช่วยแล้วไม่เหนื่อย ไม่ต้องคอยระวัง ไม่ต้องกลัวว่าจะมีดราม่าตามหลัง ทั้งหมดนี้รวมกันกลายเป็นภาพที่เหมือนโชค ทั้งที่จริงมันคือผลลัพธ์ของนิสัยที่สั่งสมมาเป็นเวลานาน นิสัยที่ยังคงทำงานเงียบๆ แม้ในวันที่พวกเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังสร้างโอกาสดีๆ ให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลาคนบอกว่าตั้งแต่เลี้ยงแมวดวงดีขึ้น มันอาจไม่ได้มาจากแมวเป็นหลัก แต่มาจากการเปิดเผยตัวตนบางอย่างของเจ้าของ ตัวตนที่ทำให้คนอยากช่วย โอกาสอยากเข้าหา และชีวิตอยากเดินเข้าข้างมากกว่าปกติ คนประเภทนี้โชคเข้าไม่ยาก เพราะพื้นฐานนิสัยของเขาทำให้โลกไม่อยากทำร้ายเขาแรงๆอยู่แล้ว และนั่นคือโชคในแบบที่ไม่ต้องอาศัยปาฏิหาริย์แม้แต่นิดเดียว
ความจริงที่ สาม แล้วมันจริงหรือเรามโน เวลาคนพูดว่าตั้งแต่มีแมวชีวิตดีขึ้นแบบจับต้องได้คำถามที่น่าสนใจที่สุดไม่ใช่แค่ว่า จริงหรือไม่จริง แต่คือถามให้ลึกกว่าเดิมว่า ความจริงมันเกิดขึ้นระดับไหนกันแน่ เพราะความรู้สึกว่าโชคดีขึ้น อาจไม่ได้มาจากต้นทางเดียว แต่อาจเกิดจากหลายชั้นที่ซ้อนกันอยู่ จนสุดท้ายมันผสมออกมาเป็นคำสั้นๆว่า ดวงดีขึ้นเฉยเลย ลองแยกทีละชั้น แล้วเราจะเห็นว่ามันไม่ใช่มโนล้วนๆ แล้วก็ไม่ใช่ความจริงแบบเหนือธรรมชาติ แต่เป็นกลไกสามแบบที่ทำงานพร้อมกันแบบเนียนมาก จนเราไม่ทันเห็นเลยว่ามันเริ่มตรงไหนและจบตรงไหน ชั้นที่ หนึ่ง ความจริงเชิงจังหวะ นี่คือชั้นที่หลายคนไม่ค่อยมอง แต่กลับมีผลต่อชีวิตชัดที่สุด ไม่เกี่ยวกับเวทมนต์ ไม่เกี่ยวกับพลังงาน แต่เกี่ยวกับจังหวะที่ชีวิตสะดุดถูกที่ถูกเวลา คนเราไม่ได้พลาดเพราะเหตุการณ์ใหญ่ๆหรอก แต่พลาดเพราะจังหวะผิดไม่กี่วินาที เช่น พูดเร็วเกินไปจนทำเสียเรื่อง คิดช้าเกินไปแล้วพลาดโอกาส ใจไปข้างหน้าเกินไปจนตัดสินใจผิด จมอดีตนานเกินไปจนเอาตัวเองกลับมาไม่ทัน สิ่งที่แมวทำคือแทรกตัวเข้ามาในจังหวะนั้นแบบไม่ต้องตั้งใจ และผลคือการเปลี่ยนทิศของการกระทำเล็กๆ ที่อาจกำลังจะสร้างความเสียหาย ไม่ใช่เพราะแมวมอบความโชคดี แต่เพราะมันหยุดความพังก่อนมันจะเกิดจริงเสมอ และการที่เหตุพังๆหยุดลง ผลดีเลยมีพื้นที่เกิดขึ้นมากกว่าเดิม เราจึงรู้สึกเหมือนโชคดี ทั้งที่จริงมันแค่พลาดน้อยลงในตำแหน่งที่สำคัญพอดี ชั้นที่ สอง ความจริงเชิงนิสัยที่ปรับตัวแบบไม่รู้ตัว เวลาคุณมีแมว ความเร็วของชีวิตจะเปลี่ยนเองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องนั่งสมาธิ ไม่ต้องเข้าคอร์ส ไม่ต้องตั้งใจเลยด้วยซ้ำ คุณต้องทำอะไรช้าลง ระวังขึ้น และละเอียดขึ้น เช่น ช้าตอนจะปิดประตู ระวังตอนเดิน ใจเย็นตอนเจอปัญหา ไม่กระโชกโฮกฮากใส่เสียงร้องเล็กๆ นิสัยที่เปลี่ยนเล็กๆ เหล่านี้แหละทำให้คุณ ฟังคนอื่นมากขึ้น ใช้อารมณ์น้อยลง ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบตอบโต้ ไม่เร่งให้ทุกอย่างเป็นไปตามอารมณ์ ผลคือ ความเสียหายที่เมื่อก่อนเกิดง่าย ๆ มันเริ่มไม่เกิด สถานการณ์ที่เคยพังมันค่อยๆ หายไป ความสัมพันธ์ที่เคยกระทบกระทั่ง ก็เรียบขึ้นอย่างเงียบๆ นี่ไม่ใช่เรื่องโชค แต่คือผลของนิสัยใหม่ที่ไม่ต้องพยายาม โดยมีแมวเป็นตัวเร่งให้เกิดการปรับแบบนุ่มๆทุกวัน จนวันหนึ่งมองย้อนกลับไปจะพบว่า ชีวิตไม่หลุดง่ายเท่าเมื่อก่อนแล้ว และเมื่อชีวิตไม่หลุดง่าย คนก็ชอบเรียกมันว่าดวงดี ทั้งที่มันคือการเอาความรักไปตั้งโปรแกรมให้ตัวเองใช้ชีวิตดีขึ้นนั่นเอง สรุปของชั้นที่ สาม นี้คือ ไม่ใช่ว่ามีแมวเท่ากับโชคดี แต่เป็นว่ามีแมวเท่ากับเกิดการขยับหลายอย่างในตัวเรา และผลรวมของการขยับเหล่านั้น ดูคล้ายโชคมากจนเราเรียกมันว่า โชคไปเลย มันไม่เหนือธรรมชาติ แต่เป็นนกลไกธรรมชาติของมนุษย์ทั้งหมด
ในมุมพุทธมองเรื่องโชคแบบตรงไปตรงมา และไม่พึ่งปาฏิหาริย์เลยสักนิดเดียว โชคในมุมพุทธไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแบบสุ่ม ไม่ใช่ของที่ฟ้าส่ง ไม่ใช่อะไรที่ต้องบนหรือแลก แต่คือผลของเหตุที่เราวางลงในปัจจุบันแบบเรียบง่ายมากๆ จิตที่อยู่กับปัจจุบันเท่านั้นที่ตัดสินใจได้ถูกจังหวะ และจังหวะที่ถูกต้องนี่แหละ ที่สร้างผลลัพธ์ดีๆ ตามมาเอง โดยไม่ต้องวิงวอนอะไรทั้งสิ้น ส่วนจิตที่หลุดจากปัจจุบัน คิดฟุ้ง คิดเร็ว คิดแรง คิดวน คือจิตที่สร้างเหตุพลาด พอเหตุพลาด ผลก็ต้องพลาดเป็นธรรมดา พุทธเลยบอกชัดว่า โชคแปลว่า เราอยู่ถูกเวลา ถูกโมเมนต์ ถูกสภาวะทางใจมากกว่า อยู่ในความหวังลอยๆ ของอะไรที่อธิบายไม่ได้ แมวเป็นตัวอย่างที่ดีของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในปัจจุบันตลอดเวลา ไม่เสียดายอดีต ไม่วิ่งหนีอนาคต ไม่กังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิด มันใช้ชีวิตทุกวินาทีเหมือนเป็นวินาทีเดียวที่สำคัญที่สุด และพฤติกรรมนี้ดึงมนุษย์เข้าไปในโหมดเดียวกันโดยไม่ตั้งใจ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ใจออกจากปัจจุบันได้ง่ายที่สุด แต่ก็ถูกดึงกลับมาง่ายที่สุดถ้ามีสิ่งบางอย่างคั่นให้หยุดทัน แมวทำหน้าที่นี้โดยธรรมชาติของมันเอง ทุกครั้งที่แมวเดินมาทับคีย์บอร์ด ทุกครั้งที่มันสะกิดเรา ทุกครั้งที่มันหันมามองด้วยสายตาเฉยๆ ทั้งหมดนั้นไม่ได้ให้ปาฏิหาริย์อะไร แต่มันดึงจิตที่หลุดกลับมาอยู่ตรงหน้า เหตุปัจจุบันจึงถูกต้องขึ้น โดยไม่ต้องพยายาม และเมื่อเหตุถูกต้องผลดีตามมาก็เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติเลย อีกอย่างหนึ่งที่พุทธให้ความสำคัญมากคือ สัตว์เป็นกระจกของสภาวะใจ ไม่ใช่กระจกที่สะท้อนรูปร่าง แต่สะท้อนนิสัย ความตึง ความฟุ้ง และอารมณ์ที่เราไม่ทันเห็นเองด้วยซ้ำ แมวไม่พูด ไม่อธิบาย ไม่ตักเตือน แต่แสดงออกด้วยระยะห่าง เวลาที่เราใจร้อน มันจะเดินออกห่างทันที เวลาเราอารมณ์ปั่น มันจะหลบมุม ไม่เข้าใกล้ เวลาเราสงบจริง ๆ แบบไม่เสแสร้ง มันจะเดินเข้ามานอนข้างโดยไม่ต้องเรียก การตอบสนองของแมวเป็นการสะท้อนใจเราชัดกว่าสมุดบันทึกเล่มไหนๆ พุทธเรียกสิ่งนี้ว่า การเห็นตามจริง หรือสติในระดับสภาวะ ไม่ใช่สติแบบตั้งใจ แต่เป็นสติที่เกิดจากการเห็นผลของจิตในทันที โดยไม่ต้องคิด การเห็นแบบนี้ทำให้เราไม่เพิ่มทุกข์ ไม่สร้างเหตุพลาด และไม่เข้าไปติดอารมณ์เกินจำเป็น พอทุกข์ไม่โตชีวิตก็ไม่พัง และเมื่อต้นตอของความพังลดลง ผลดีเลยเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ ส่วนความหมายของโชคแท้ในสายพุทธนั้นคมมาก คือความสามารถในการหยุดทันก่อนความพังจะเริ่ม ไม่ใช่หยุดเพราะปาฏิหาริย์แต่หยุดเพราะจิตเห็นทันก่อนที่อารมณ์จะพาไปผิดทาง ชีวิตของมนุษย์ส่วนใหญ่เจ็บหนัก เพราะใจที่วิ่งเร็วกว่าปัญญา ความโกรธที่พุ่งก่อนเหตุผล ความฟุ้งที่มาก่อนความจริง หรือความคิดวนซ้ำที่ลากเราไปไกลกว่าจุดที่ควรอยู่ แมวเข้าไปขัดเส้นเวลานี้เงียบๆ ทันทีที่มันร้อง เดินเข้ามาหรือแทรกพื้นที่เรา ความคิดที่กำลังจะพาไปผิดทาง ถูกตัดวงจรไปแบบไม่ต้องใช้คำสอนหนึ่งประโยคเดียว การถูกหยุดตรงนั้นแหละคือโชคตามแบบพุทธ เพราะพุทธถือว่าความดีแท้เกิดจากการหยุดก่อนทำชั่ว ความพลาดใหญ่เกิดจากการไม่หยุดทัน และความเจริญทั้งหมดเกิดจากการกลับไปอยู่กับปัจจุบันให้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าคนรู้สึกว่าตั้งแต่มีแมวโชคดีขึ้นแบบไม่เข้าใจว่าทำไม มุมพุทธจะตอบแบบตรงมากว่า ไม่ใช่แมวให้โชค แต่แมวทำให้เหตุที่เราวางลงในปัจจุบันถูกต้องมากขึ้น ผลเลยกลายเป็นโชคดีโดยไม่ต้องอาศัยความลี้ลับ เหมือนชีวิตมันไม่ดิ่ง เพราะไม่ถูกจิตที่ฟุ้งลากไปผิดทางก่อนจะรู้ตัว จังหวะนี้คือหัวใจของโชคแบบพุทธทั้งหมด ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่คือจิตที่กลับมาอยู่ตรงที่ชีวิตกำลังเกิดขึ้นจริง ๆ และนั่นเองเป็นแรงส่งให้ทุกอย่างไหลไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างสม่ำเสมอ
สุดท้ายแล้วเวลาพูดว่ามีแมวแล้วโชคดีขึ้น มันอาจไม่ใช่ประโยคโรแมนติกอย่างเดียว แต่มันคือสรุปของหลายอย่างที่ขยับอยู่ในตัวเราแบบเงียบๆ ตั้งแต่วันแรกที่มีสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งเดินเข้ามานั่งกลางบ้าน โดยที่เราเองก็ยังอธิบายไม่ถูกว่าทำไมชีวิตหลังจากนั้นมันไม่ดิ่งเท่าเดิมอีกเลย
แมวไม่ได้หอบโชคใส่ถุงมาให้เรา มันไม่ได้เสกให้เงินหล่นจากฟ้า ไม่ได้สั่งให้คนดีๆเดินเข้ามาในชีวิตเรา แต่ในทุกวันที่มันขัดจังหวะความคิดฟุ้งๆของเรา ทุกครั้งที่มันทำให้เราหยุดหายใจแรงลงนิดหนึ่ง ทุกครั้งที่มันบังคับให้เราเลื่อนไฟเล็กๆในใจให้ติดช้าลง มันกำลังช่วยเก็บช่องโหว่เล็กๆในชีวิต ที่แต่ก่อนเปิดให้ปัญหาวิ่งเข้ามาได้เต็มที่ พอช่องโหว่ถูกอุดทีละรู เรื่องเสียหายก็เล็กลง โอกาสรอดก็เยอะขึ้น แบบที่ถ้ามองจากข้างนอกจะเห็นเป็นภาพง่ายๆว่า ดวงดีขึ้นเฉยเลย ในอีกมุมหนึ่ง คนที่ยอมรับแมวเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นแมวบ้าน แมวจร แมวป่วย หรือแมวที่ไม่มีใครเอา ก็สะท้อนอะไรบางอย่างในตัวเราชัดมาก เราไม่ใช่คนที่อยากชนะใครตลอดเวลา ไม่ใช่คนที่ใช้แต่เหตุผลเย็นๆจนแข็ง แต่เป็นคนที่พร้อมจะรับผิดชอบสิ่งที่ตอบแทนเราไม่ได้ทันที พร้อมจะใส่ใจสิ่งเล็กๆที่คนอื่นมองข้าม ความเป็นคนแบบนี้เองที่ทำให้โลกอยากช่วย ทำให้คนรอบตัวอยากยื่นมือให้ และทำให้เวลาเราล้ม มักจะมีใครบางคนผ่านมาในจังหวะที่พอดีเหมือนตั้งใจ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ของขวัญจากแมวโดยตรง แต่เป็นผลจากนิสัยที่ความรักต่อแมวไปดึงออกมาให้ชัดขึ้นต่างหาก ถ้าดูด้วยสายตาพุทธ โชคก็ไม่ได้อยู่ไกลจากตรงนี้เลย โชคไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่คือผลของจิตที่ตั้งอยู่ในที่ที่ควรอยู่ แมวดึงเราออกจากความคิดที่กำลังพาไปพัง คืนเราให้กลับมาหาลมหายใจครั้งนี้ ประโยคนี้ คำตอบนี้ การตัดสินใจตรงนี้ เมื่อจิตอยู่ถูกที่ เหตุที่เราวางลงในปัจจุบันก็เปลี่ยน ผลลัพธ์ที่ตามมาเลยเปลี่ยนตาม และเมื่อมองย้อนกลับ เราก็เรียกมันง่าย ๆ ว่า โชคดีจัง เพราะงั้นเวลามีคนถามว่า ตกลงมีแมวแล้วโชคดีเป็นเรื่องจริงหรือเป็นแค่มโน คำตอบอาจจะคือทั้งสองอย่าง จริงในระดับที่ชีวิตพลาดน้อยลง ตัดสินใจดีขึ้น ได้รับความช่วยเหลือมากขึ้น และก็ดีงามในระดับมโน ที่ทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีกับตัวเองและสิ่งรอบตัวมากกว่าเดิม มโนแบบนี้ไม่ได้พาเราหนีความจริง แต่มันผลักเราไปอยู่ฝั่งความจริงที่นุ่มขึ้น ฉลาดขึ้น และใจดีขึ้นกับชีวิตตัวเอง ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณหันไปมองแมวที่บ้านด้วยสายตาอีกแบบหนึ่ง เห็นมากกว่าความน่ารัก เห็นว่ามันคือจุดเล็กๆ ที่ช่วยกันไม่ให้ชีวิตไถลลงเหวแรงเหมือนเมื่อก่อน นั่นอาจเป็นโชคก้อนแรกที่กำลังทำงานแล้วเหมือนกัน และถ้ายังอยากสำรวจมุมแบบนี้ต่อ ว่าสิ่งธรรมดาในชีวิตเราจริง ๆ แล้วลึกกว่าที่คิดแค่ไหน ไว้มาคุยกันต่อในตอนหน้า ในแบบที่เข้าใจง่าย ๆ เหมือนเดิมครับ